เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าหุงข้าวไว้ตั้งแต่เช้านะ กะว่าตอนเย็นจะกลับมากินสบายๆ แต่พอเปิดฝาหม้อเท่านั้นแหละ โอ้โห ข้าวบูดซะแล้ว วันนี้ครับ เราจะมาจัดการกับปัญหาน่าปวดหัวนี้กัน ด้วยเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้ข้าวของเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นเยอะเลย โอ้โห มันเป็นภาพที่คุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมล่ะครับ หุงข้าวสวยๆ ร้อนๆ ไว้ตอนเช้านะครับ แต่พอตกเย็นมาเปิดหม้อปุ๊บ กลิ่นเหม็นเปรี้ยวนี่ลอยฟุ้งขึ้นมาเลย ข้าวก็เริ่มจะแฉะๆ เป็นเมือกๆ แล้วสุดท้ายก็ต้องทำใจเททิ้งไปทั้งหมด น่าเสียดายจริง ๆ แล้วที่น่าแปลกใจก็คือ เราก็ว่าเราล้างหม้อสะอาดเอี่ยมแล้วนะ แต่ทำไมข้าวถึงยังบูดได้อยู่เรื่อยๆ หรือว่ามันจะมีตัวการลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ที่เรามองไม่เห็นกันแน่ๆนะครับ ใช่แล้วครับ และตัวการที่ว่านั่นก็คือ สิ่งที่เขาเรียกกันว่า หม้อบูดนั่นเอง เอ๊ะแล้วหม้อบูดมันคืออะไรกันแน่ มันก็คืออาการที่หม้อหุงข้าวของเราเนี่ยครับ กลายเป็นแหล่งสะสมของพวกเชื้อโรค แบคทีเรียเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คือต่อให้เราล้างหม้อสะอาดแค่ไหนนะ เชื้อพวกนี้มันยังแอบอยู่ได้ พอนำไปหุงข้าวครั้งใหม่ปุ๊บ เชื้อโรคพวกนี้ล่ะครับ ที่จะออกมาทำปฏิกิริยาทำให้ข้าวสวยๆของเราเนี่ยบูดเร็วกว่าปกติแบบเห็นได้ชัดเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเคล็ดลับมาฝากกันแบบครบชุดเลย ทั้งวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบด่วนๆ ไปจนถึงวิธีจัดการที่ต้นตอแบบถอนรากถอนโคน รับรองได้เลยว่าปัญหาข้าวบูดเนี่ยจะต้องหายไปจากครัวของเราอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่วิธีแก้แบบเร่งด่วนกันก่อนเลยดีกว่า วิธีที่จะช่วยอัปเกรดการหุงข้าวของเราได้แบบทันทีทันใดเลย และนี่เลยครับ2วัตถุดิบลับง่ายๆที่หาได้ในครัวเรานี่เอง อย่างแรกเลยนะ คือน้ำส้มสายชูครับ แค่ช้อนชาเดียวเท่านั้น ช่วยยืดอายุข้าวได้เป็นวันๆเลยนะ ส่วนอย่างที่2ก็คือน้ำมะนาว แค่สัก 3-4 หยดก็พอ อันนี้ไม่แค่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียอย่างเดียวนะครับ ยังทำให้ข้าวของเราเนี่ยขาวสวยน่ากินขึ้นไปอีกด้วย สงสัยไหมครับว่ามันทำงานยังไง คืออย่างนี้ครับ ความเป็นกรดอ่อนๆที่อยู่ในทั้งน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำมะนาวเนี่ยแหละ จะเข้าไปช่วยหยุดการเติบโตของเจ้าแบคทีเรียตัวร้าย ที่เป็นสาเหตุทำให้ข้าวบูดนั่นเองครับ เป็นวิทยาศาสตร์ง่ายๆในครัวบ้านๆนี่แหละ แต่บอกเลยว่าได้ผลชะงัดนะ ส่วนวิธีทำก็ง่ายมากครับ คือเราก็ซาวข้าวตามปกติเลย เติมน้ำให้ได้ระดับพอดี จากนั้นก็แค่เติมวัตถุดิบลับของเราลงไป จะเลือกเป็นน้ำส้มสายชูก็ได้ หรือน้ำมะนาวก็ได้ แล้วก็กดปุ่มหุงข้าวได้เลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าข้าวจะเปรี้ยวนะครับ เพราะว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้กลิ่นมันระเหยหายไปหมดเลย เหลือไว้แค่ข้าวที่ทั้งสวยทั้งทนขึ้นกว่าเดิมครับ เอาละครับ เมื่อกี้เป็นวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ ทีนี้เรามาดูวิธีจัดการที่ต้นตอแบบถาวรกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ การทำความสะอาดหม้อแบบล้ำลึกนั่นเอง คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะ ถ้าเราจะกำจัดปัญหาหม้อบูดให้มันหายขาดไปเลยเนี่ย เราต้องกำจัดเจ้าแบคทีเรียที่มันฝังตัวอยู่ออกไปให้หมดจดครับ การล้างแบบปกติธรรมดาที่เราทำกันทุกวันเนี่ย อาจจะยังไม่พอ และนี่คือ 3 วิธีทำความสะอาดแบบล้ำลึก ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง วิธีแรกเลยนะ ต้มน้ำเกลือครับ แค่ใส่น้ำลงในหม้อ เติมเกลือลงไปเยอะๆหน่อย แล้วกดหุงเลยครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะ ทิ้งไว้ข้ามคืนไปเลย วิธีที่ 2 ต้มน้ำส้มสายชูผสมน้ำ อันนี้ก็ช่วยฆ่าเชื้อได้ดีเยี่ยม และวิธีสุดท้ายง่ายที่สุดแถมฟรีด้วย ก็คือการเอาหม้อที่เราล้างสะอาดแล้วเนี่ย ไปตากแดดจัดๆเลยครับ สัก 4-5 ชั่วโมง พลังจากแสงแดดนี่แหละ คือสุดยอดนักฆ่าเชื้อโรคจากธรรมชาติเลย โอเคครับ และนั่นก็คือเคล็ดลับทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกลยุทธ์สำคัญๆกันอีกสักรอบนะครับ พูดง่ายๆก็คือเรามี 2 กลยุทธ์หลักๆ ในการจัดการกับปัญหานี้ครับ อันแรกเลยคือ วิธีแก้เร่งด่วนก็คือการใช้น้ำส้มสายชู หรือน้ำมะนาวตอนหุง อันนี้แนะนำให้ทำทุกครั้งเลยนะ เพื่อป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ช่วยให้ข้าวสวยขึ้นด้วย ส่วนกลยุทธ์ที่ 2 คือ วิธีแก้ถาวร หรือการทำความสะอาดหม้อแบบล้ำลึก อันนี้ควรทำทันทีเลยนะครับ ถ้าเจอว่าข้าวบูด เพื่อเป็นการกำจัดต้นตอของปัญหาให้สิ้นซากไปเลย เอาละครับ ตอนนี้เคล็ดลับทั้งหมดก็อยู่ในมือของทุกคนแล้ว คำถามก็คือจะลองเอาวิธีไหนไปใช้ก่อนดีครับ แต่ไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนนะ รับรองได้เลยว่าปัญหาข้าวบูดที่คอยกวนใจเรามาตลอดเนี่ย จะหมดไปจากครัวของเราอย่างแน่นอนครับ